Good morning, student. Welcome to the English class. ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะ และก็ท่านผู้ปกครองนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะในระดับปฐมวัยนะคะ ในระดับชั้นอนุบาล1นะคะ มาพบกับคุณครูแหวนนะคะ เช่นเคยนะคะ ในชั่วโมงนี้ซึ่งในห้องของคุณครูแหวนนะคะ ก็จะมีนะคะ คุณครูอีทและคุณครูเก๋เข้าไปสอนในห้องอนุบาล1/3ของเราด้วยสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ กับคุณครูแหวนนะคะ กันเช่นเคยนะคะตอนนี้นะคะคุณครูก็ให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือนะคะ เล่มนี้ขึ้นมานะคะหนังสือฝึกอ่านภาษาอังกฤษนะคะ New Active นะคะ เตรียมให้พร้อมเลยนะคะทีนี้นะคะเราก็จะมาฝึกอ่านนะคะ โดยให้เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ New Active นะคะขึ้นมานะคะในหน้าที่ 13 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวกับคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว K นะคะเด็กๆมาดูตรงนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว K นะคะ ตัว K ตัวนี้นะคะเป็นตัว K นะคะพิมพ์ใหญ่นะคะหรือว่า capital letter นะคะ หรือว่าตัวพิมพ์ใหญ่นั่นเองนะคะ และตัว K ข้างหลังนะคะ เป็นตัว K พิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็เรียกว่า small letter นะคะ จะมี K อยู่ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ อ่านเป็นตัว K เหมือนกันนะคะ แต่แตกต่างกันที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่และก็ตัวพิมพ์เล็กนะคะเสียงของ letter K นะคะ sound ของ letter K นะคะ ออกเสียงว่า K K อีกหนึ่งรอบนะคะ ให้เด็กๆออกเสียงตามคุณครู K K เก่งมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูคำศัพท์คำแรกนะคะ ที่จะเรียนนะคะคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว K นะคะคำนี้นะคะดูรูปประกอบไปด้วยนะคะ รูปนี้คือรูปลูกกุญแจนะคะ ลูกกุญแจนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่านะคะ key เด็กๆอ่านตามเลยนะคะ key key แปลว่าลูกกุญแจนะคะ ต่อมาตัว K นะคะ ตัวที่สองนะคะ รูปอะไรเอ่ย เด็กทราบไหมคะรูปว่าวนั่นเองนะคะ ว่าวภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่านะคะ ให้เด็กๆออกเสียงตามนะคะ kite อีกหนึ่งรอบนะคะ kite kite แปลว่า ว่าวนั่นเองนะคะ ต่อมา ภาพที่3นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว K นะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าคืออะไร เป็นรูปกาใช่ไหมคะ กาต้มน้ำนะคะภาษาอังกฤษนะคะ เขาเรียกว่า kettle นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ kettle kettle แปลว่า กาต้มน้ำนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านตามด้วยนะคะทีนี้เราไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะหน้านี้นะคะ หน้าที่ 14 นะคะ ต่อจากตัว K เมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเป็นตัว L นะคะตัวนี้นะคะ เรียกว่าตัว L อีกหนึ่งรอบนะคะ L L นะคะ เวลาเราพูดมันจะเอาลิ้นขึ้นข้างบนนะคะ L ตัว L นะคะ ออกเสียงว่า L อีกหนึ่งรอบนะคะ L เก่งมากเลยนะคะ sound ของ letter L นะคะ ก็จะออกเสียงว่า L นั่นเองนะคะ มีทั้งตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กเหมือนกันนะคะ เราจะมาดูคำศัพท์นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว L นะคะคำแรกนะคะ รูปแรกเลยรูปอันนี้คือแม่กุญแจนะคะ แม่กุญแจภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่า lock อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วย lock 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 แปลว่าแม่กุญแจนั่นเองนะคะ ต่อมารูปที่สองมีขานะคะ ขาภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ยไหนใครจำได้ที่คุณครูสอนขาภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่า leg อีกหนึ่งรอบนะคะ leg leg แปลว่าขานั่นเองนะคะ สุดท้ายอะไรเอ่ย ใครรู้รูปนี้นะคะก็คือ สิงโตนั่นเองนะคะ สิงโตภาษาอังกฤษนะคะ ใครทราบว่าคืออะไร คนไหนทราบแล้วตอบเสียงดังๆได้เลยนะคะ สิงโตภาษาอังกฤษนะคะบอกว่า lion อีกหนึ่งรอบนะคะ lion lion แปลว่า สิงโตนั่นเองนะคะ คุณครูฝากเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านนะคะคำศัพท์ทบทวนนะคะคำที่เราเคยอ่านไปแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าจะใกล้จะถึงวันสอบแล้วนะคะ อาจจะมีในข้อสอบนะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆกลับไปฝึกอ่านทบทวนด้วยนะคะ ทีนี้เราจะไปทำกิจกรรมหน้าต่อไปกันเลย ทีนี้นะคะเราก็จะมาเข้าสู่นะคะกิจกรรมภาษาอังกฤษของเรานะคะ ในหนังสือเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ เล่มหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเตรียมเล่มนี้ขึ้นมานะคะคนไหนเตรียมแล้วนะคะ เปิดหนังสือนะคะขึ้นมาได้เลยนะคะ เปิดหนังสือขึ้นมา หน้าที่ 26 นะคะ หน้าที่ 26 ตรงนี้นะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ให้เด็กๆเตรียมดินสอนะคะ แล้วก็ยางลบแล้วก็สีให้เรียบร้อยนะคะ มาดูคำสั่งนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่า ฝึกลากเส้นนะคะ ตามรอยประ แล้ววงกลมนะคะ รอบ จุดที่แตกต่าง 4 จุดในภาพที่เป็นภาพ ตัว J นะคะ ทีนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ ฝึกเล่นกระโดดกบแข่งกันด้วยนะคะ ถ้ามีเวลาเด็กๆก็ไปลองฝึกเล่นดูนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกิจกรรมนะคะ เขาบอกว่าให้วงกลมล้อมรอบภาพ 4 จุดในภาพ J ที่แตกต่างนะคะ เขาจะให้ภาพ ตัว I นะคะ แล้วก็ตัว J มานะคะ เราสังเกตภาพตัว I เสร็จแล้ว เราดูว่าภาพตัว I มีอะไรบ้างนะคะ ที่อยู่ในภาพนะคะ ตรงนี้ ทีนี้เราก็มาดูภาพที่เป็นภาพตัว J ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ว่า ภาพนี้นะคะ ขาดอะไรที่เหมือนกับตัว I ข้างบนนะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้เป็นตัวอย่างนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าขาดอะไรบ้างจุดที่1นะคะ มาดู ภาพตัว I นะคะ มีดอกไม้ตรงนี้นะคะ ดอกไม้ตรงนี้ เรามาดูภาพตัว J นะคะ ตรงนี้นะคะมีดอกไม้ไหมคะ ไม่มีเลยนะคะ แสดงว่าภาพนี้แตกต่างนะคะ ภาพนี้แตกต่าง ฉะนั้นเราก็เอาดินสอนะคะ วงกลมตรงจุด แบบนี้นะคะ จุดที่แตกต่างนะคะ ต่อมาตัวอย่างที่2รูปนี้นะคะ รูปอะไรเอ่ย รูปกบนะคะ เด็กๆมาดูภาพที่เป็นภาพตัว J ตรงนี้มีรูปกบไหมคะ ไม่มีนะคะ แสดงว่าตรงนี้เป็นจุดที่แตกต่างนะคะ อีกหนึ่งจุด เพราะฉะนั้นให้เด็กๆวงกลมนะคะ อันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆทำด้วยตนเองนะคะ ให้เด็กๆฝึกการสังเกตด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ต้องฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้ไปกิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเราก็มาดูนะคะ กิจกรรมนะคะหน้าที่ 27 นะคะ ต่อจากหน้าเมื่อกี้นี้นะคะ ทีนี้เราจะมาทำไปพร้อมๆกันนะคะ คำสั่งนะคะบอกว่าฝึกคัดตามรอยประนะคะ แล้วระบายสีภาพว่าวนะคะ ที่มีตัวอักษรนะคะที่เป็นตัว K นะคะ ตัว K นะคะก็คือตัวนี้นั่นเองที่เราเรียนคำศัพท์ไปเมื่อกี้นะคะ มีคำศัพท์นะคะให้เรามาทบทวนกันนะคะ คำศัพท์ตัวแรกนะคะ อ่านไปแล้วนะคะคำนี้อ่านว่า kite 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 แปลว่าว่าวนั่นเองนะคะ ต่อมาคำที่สองนะคะ king อีกหนึ่งรอบนะคะ king king แปลว่าพระราชานะคะ หรือว่าพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ ต่อมาคำที่สามนะคะ key อีกหนึ่งรอบนะคะ key key แปลว่า ลูกกุญแจนั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะที่นี่เขาบอกว่าเมื่อเรานะคะฝึกอ่านคำศัพท์แล้วเราก็จะมาดูว่าภาพว่าวตรงนี้นะคะ ภาพไหนที่มีอักษรตัว K นะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ตัว K ก็คือตัวนี้นะคะ ให้ระบายสีภาพที่เป็นตัว K นะคะ จะมีอยู่ 2 ตัวนะคะ ให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ ต่อมานะคะทำเสร็จแล้วมาฝึกเขียนตามรอยประเหมือนเดิมนะคะ ฝึกเขียนตามรอยประให้สวยงามนะคะ ไม่เขียนออกนอกจุดนะคะ คนไหนทำได้นะคะให้ทำด้วยตัวเองนะคะ สวยๆเลยนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปลงมาที่ไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ